สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการสร้างรถขนของนะครับ ก็จะเป็นรถกระบะตู้ทึบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวกห้องเครื่องจักรกลนะครับ แล้วก็บล็อกที่ใช้ทำแล้วก็บล็อกแนะนำให้เป็นขนสัตว์นะครับ มันจะเบามาก ถ้าใช้อย่างอื่นมันหนักนะครับ วิ่งไม่ไป แล้วก็กระจกเครื่องยนต์ล้อเบาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราวางห้องเครื่องเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นลูกศรนะครับ ชี้ไปข้างหน้านะครับ ทางนั้นก็คือหน้ารถนะครับ ถ้าเราวางหน้ารถผิดทางรถเราวิ่งไปผิดทางนะ โอเค ให้เราสร้างมา 5 บล็อกก่อนนะครับ คาบเส้นเลยนะครับ 5 บล็อก แล้วก็ต่อขึ้นมาอีก 1 บล็อก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะถอดแบบไอ้ตัวต้นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ล้อ ให้วางมาอีก 2 3 4 5 6 นะครับ 2 3 4 5 6 แล้วก็ลบ 3 อันนี้ออก เราจะใส่ล้อ จากนั้นก็ ยาวมาเลยนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ 2 บล็อกนะครับ ก็จะกลายเป็น หน้ารถของเรานะครับ วางขึ้นมาให้มัน บรรจบกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ด้วย จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็วางแบบนี้แล้วก็ให้เราเพิ่มมา 2 บล็อกนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่กระจกนะครับ โอเค กระจกข้างด้วย และตรงนี้นะครับ ใส่เบาะ คนนั่งเบาะคนขับ แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ไปเลย ประมาณนี้ จากนั้นแล้วก็ปิดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หัวรถก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ล้อนะครับ ล้อเลี้ยว จากนั้นเรามาทำตู้ทึบนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้เป็น บล็อก 8 บล็อกนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็นับมา 3 บล็อกจากข้างหลังนะครับ แล้วก็ใส่ ล้อนะครับ ด้านนี้ด้วย 1 2 3ทุบอันที่ 4 แล้วก็ใส่ล้อ แล้วก็วางให้มันบรรจบกันนะครับ จากนั้นก็ แนะนำให้ใช้เครื่องมือ Copy นะครับ ในการทำให้เราวางเป็นต้นแบบก่อนนะครับ ด้วยความสูง 6 บล็อก 1 2 3 4 5 5 นะครับ ก็ เราก็รวมอันข้างล่างด้วยก็เป็น 6 นะครับ จากนั้นนะครับวางตัว Copy วางบล็อก แล้วก็ ตัว Copy โอเค ง่าย ตัว Copy บล็อก แล้วก็วาง Copy Copy บล็อก วาง Copy ส่วนด้านบนเราก็วางเหมือนกันนะครับ Copy บล็อก แล้วก็ Copy แล้วก็ทุบทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ปืนพ่นสีนะครับ เพื่อที่จะทำให้มัน มีลวดลายนะครับ พ่นไปเลย โอเคนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราลองเอามาขับดูนะครับกำเนิดเครื่องจักรกล แล้วก็ได้รถออกมานะครับ ขึ้นไปนั่งดูแล้วก็ วิ่งดูนะฮะ ลองดูนะครับทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 70 75 นะครับ เลี้ยวกลับดู ไม่คว่ำด้วยนะครับ ก็คือเลี้ยวได้ ทำความเร็วได้ 75 นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถทำรถคันนี้ไปใส่ในแมปได้นะครับ แล้วก็ขับได้จริงนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พี่อาร์ตด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย